ตอนเนี้ยไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยสะอาดปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ครับ
โละทิ้งแล้วนั่นเนี่ย
เอาเหรอ
ปกตินะ
โละยังไงมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ก็ตอนนี้มันไม่โละ <laughs> มันจะได้เงินอยู่แล้วเนี่ยมันไปเป็นแอบอยู่ข้างล่างเนี่ยมองไม่ดีไม่เห็นนะนี่มองไม่ดีไม่
อ๋อโอ้ย โอ้ย
มองดูไม่ดีไม่เห็นนะนี่
เนี่ย
ฉีดเช้าเนี่ย
ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรเลยกินโชว์เลย อุ้ยขาวจั๊วเลย โอ้ มันน่ากินนะ
กินยังกระแตงอ่ะ ลองเก็บดูกินเลย
งั้นก็กินเลย
กินเลย
หวาน รสชาติดีทั้งหวานและกรอบ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดิ์ชำนาญกลางครับจังหวัดนครราชสีมาอำเภอศรีคิ้วครับผม
เอาแมกม่าลาวาบวกยาฆ่าแมลงฉีดผลผลิตในสวนเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกบวกยาฆ่าแมลงไปหน่อยนึงตอนหลังมาเอ๊ะลองฉีดแต่มันแม่บ้านก็ถามว่าฉีดยายังเราก็บอกว่าฉีดแล้วกลัวเขาไม่มั่นใจเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ตอนหลังมาก็เราก็ฉีดใส่ยาฆ่าแมลงเหมือนเคยเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังมาเราไม่ใส่เลยเราไม่ใส่มันก็ดูดีมันเขียวขึ้นแล้วก็ลูกก็สวยปกตินี่มะเขือผมเนี่ยที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ครับ
โละทิ้งแล้วนั่นเนี่ย
เอาเหรอ
ปกตินะ
โละยังไงมันสวยขนาดนี้เนี่ย
ก็ตอนนี้มันไม่โละ <laughs> มันจะได้เงินอยู่แล้ว ไม่โละ
เมื่อก่อนว่าทำไมมันถึงจะโละมันอ่ะ
โอ้ยมันเหลืองมันหงิก แมลงก็เยอะเอาแค่แมกมากับลาวาตัวเนี้ยผมนึกว่าโอ้ยมาเจอช้าไป
เมื่อก่อนนี้มันแห้งใบแห้ง
ใบงอขึ้นเขาเรียกเพลี้ยจักจั่นสีเขียวผมเคยไปคุยกับเพื่อนๆในบ้านของเขาเยอะเหมือนกันผมบอกดีแล้วที่มันไม่บินเข้าตา
ครับ
<laughs> แล้วตอนหลังมาพอไอ้ตัวนั้นหายเอ้าไอ้ตัวขาวๆอีกเรียกแมงหวี่ขาวโอ
มาอีก้
ใบนี่ลำต้นนี่ดำลูกขั้วดำหมดเลย
ก่อนที่จะมาฉีดมากๆกับลาวาเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเยอะเลย
เป็นเยอะจนหลายๆสวนทิ้งกันสภาพต้นตอนนั้นก็แย่เหมือนกันทีนี้พอเราฉีดแมกมากับลาวาสองตัวเนี่ย
นี่นะ ผสมยาฆ่าแมลงไหม
รอบแรกผมผสม
รอบแรกผสมยาฆ่าแมลง
สองรอบหลังนี่ผมไม่ผสม
แล้วนานไม่กว่าเห็นมันจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งผมจะฉีดครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
มันก็ รอบแรกผมสั่งชุดเล็กมาลองดูก่อนผมว่างี้
ครับ
แมกมาเนี่ยมันใช้แค่5 ซีซีถังน้ำ200 ลิตรเนี่ย
ครับครับ
<laughs> อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อทั้ง2 ลิตรนี่นะเนี่ย
ครับแต่ว่าไอ้ตัว ลาวาเนี่ยมันใช้150ลาวามันก็เลยหมดก่อนผมก็เลยสั่งมาเมื่อวานก่อนเนี่ย
หลังจากที่หนอนเพลี้ยแมลงไม่กินแล้วฟื้นต้นมาแล้วความดกของลูกเป็นยังไงบ้าง
ความดกขนาดว่ายังไม่ถึงรอบก็ยังพอได้แต่ว่าตอนเนี้ยรอบอีกรอบหน้าต่อไปถึงรอบต่อไปเนี่ย 3-4 รอบเนี่ยจะดกมากเลยเพราะว่าเห็นดอกมันแล้วก็ลูกเล็กๆแล้ว
ติดทุกลูกไหม
ติดครับ
มีอาการดอกร่วงลูกร่วงเป็นยังไงบ้าง
ไม่เห็นร่วงตอนนี้ไม่มีหนอนไม่มีเพลี้ยสะอาดเดินดูก็ได้
เลย ลูกใหญ่ขึ้นไหม
ลูกใหญ่สวยปกติในมะเขือขนาดเนี้ยลูกจะบิดเบี้ยวเป็นตะปุ่มตะป่ำคนก็ไม่อยากซื้อทีนี้มันสวยเหมือนกับมะเขือใหม่ขั้วยาวเขียว
อ๋อเมื่อก่อนจะเป็นตัวปั๊มด้วยเหรอ
มันจะเป็นลูกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไงเราผ่าออกมาหรือว่ากัดออกมาเนี่ยข้างในมันจะมีเม็ดดำๆแซมอยู่
เออใช่ใช่ที่มันเบี้ยวข้างหนึ่งครับไม่โตข้างหนึ่งไม่โตข้างหนึ่ง
มันแกนใช่มันแกน
อ๋อเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไม่เป็นเนี่ยกินข้าวผมก็เอาลูกหยิบลูกใหญ่มาไม่มัวเอามีดแล้ว กัดเลย <laughs> กัดเลย
กัดเลย รสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้ก็รสชาติดีรสชาติหวานอร่อย
ครับ
ต้นเนี้ย แถวนี้ไม่ใช่ต้นเดียว ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้แถวนี้
ทั้งแถวเลย
ผมว่าจะโละ
เหรอ
มันดูไม่ได้
ทำไมล่ะเป็นยังไง
<laughs> มันก็ทั้งเหลืองทั้งโทรมทั้ง เก็บลูกไม่ได้ลูกก็ออกมาก็สารพัดรูปร่างเขา
เหรอ
เลยว่า มันยังไม่มีเวลาที่จะฟันที่จะตัด
แล้วทีนี้
ก็เลยก็พอได้แมกมากับลาวามาก็ฉีด ก็ต้องฉีดไปด้วยกันทั้งหมด
เออ
มันก็เปลี่ยนแปลง <laughs> เห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เออ ใบเหลือง
บางคนก็ชอบเนี่ยไข่เต่าเนี่ย
ใบเหลืองไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับเนี่ย
ถ้าจะไปตัดมันทิ้งไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าจะตัดทิ้งไงจะตัดก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
เออ
พอดีเนี่ย ดกด้วย
อืม
ไข่เต่าบางคนก็ชอบ มันกรอบดีรสชาติดี
ไม่ต้องตัดแล้วทีนี้
ไม่ตัดแล้ว
มะเขือนี่กี่ปีแล้วที่ปลูกมาเนี่ย
นี่อันนี้ปีกว่าแล้วครับเนี่ย
ปีกว่าเหรอ
ปีกว่าเยอะๆแล้ว
ปีกว่าลูกยังสวยอยู่นะ
ดูมันออกใหม่
ครับ
เนี่ย มันไปเป็นแอบอยู่ข้างล่างเนี่ยมองไม่ดีไม่เห็นนะนี่มองไม่ดีไม่
อ๋อโอ้ย โอ้ย
มองดูไม่ดีไม่เห็นนะนี่
นี่พรุ่งนี้จะเก็บใช่ไหมนี่
เก็บพรุ่งนี้ครับนี่
อ๋อเพราะตลาดพรุ่งนี้
ครับ
โอ้ได้เยอะกันนะ อืม กินโชว์เลยแสดงว่าปลอดภัยจริงๆ
ปลอดภัยปลอดภัย ไม่ปลอดภัยไม่กล้ากินผมพิสูจน์แล้วแมกมาลาวาเยี่ยม